ตอนนี้เราเพิ่งลงจากเขายาวมานะครับ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว เฮโก้นะครับ 9 10 11 2 3 4 5 คัน อ้าว ออกเลย ใครมาแถวพุเตยจะขึ้นพุเตยนะครับ แล้วรถมีปัญหา ต้องมาร้านนี้เลย น่าจะมืดครับวันนี้ มี เป็นไหนเอ่ย ไปเลย เดี๋ยวเก็บไปนี่ก่อน เอ้า เป็นยังไงล่ะท่าน
ไม่ได้ขี่รถจอด หมดแล้ว
ทั้งวันแล้วไง เอ้า
หนึ่งสอง
อย่างเงี้ยมันจะออมแรงได้เยอะเลย ไปรอข้างหน้าเลย ไปรอตีนเข้าเลย แม่ แรงเรือเยอะ เสียวุฒิแรงเหลือเยอะครับ เอา โอ้โห ห้ามหน่อย คิดยังไง
เพื่อมีใครมาชวนไปบอกอีก
เพื่อนครับตอนนี้พวกเรา เกือบ10 คนนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเขาจับกบกัน โอ้โห ไปแล้ว นั่น S400 อยู่ข้างบนนู่น เอา <laughs> เอ้ย ขึ้นจับกบต้องค่อยๆขึ้น ผู้พิชิต โอ้ย ครั้งแรกเลยนะนี่ขึ้นจับกบ
ได้กบไหมพี่
ไม่ได้ <laughs> เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยทีเดียว โอเค พี่บอกไม่เท่าไหร่ขออีกสัก3เนินแบบเนี้ย
ก็เพิ่งจะโผล่ขึ้นมานี้เนี่ย
หักป่ะพี่
ไปกันต่อครับ สำเร็จแล้วภารกิจ ขึ้นเขาจับกบ แล้วก็ไม่ได้กบสักตัว <laughs> โอ้ย คาดว่าน่าจะมืดแน่นอนวันนี้ ตอนนี้เป็นเวลา 5:17 น.นะครับเพื่อนๆ เราอยู่กันในป่าอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ เราขึ้นมาทางจับกบแล้วก็จะย้อนลงทางอ่างเก็บน้ำหุบเขาวง นาอุด ที่นี่ที่ไหนครับ
ออกจากจับกบนู่นๆห้วยป่าผักบ้านถ้ำ เอาไงครับขึ้นเขาต่อหรือว่าฟรีรันลาดยาง
ลาดยาง
แต่ถ้าย้อนน่ะ ขึ้นเขา
ไม่ต้องเตะหรอก
เดียวนะ
ไม่เตะหรอกมึงก็เตะตะพึดนี่
ออกเกือบร้อยนะ
ฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจอดน้ำมันเยอะก่อนแค่นั้นเนี่ยเฮ้ยมันเยอะ
ในป่ามันทางบังคับ ไม่ลง
เฮ้ย
ยางยิ่งบังคับใหญ่เลย
เป็นไงพี่เดชทริปวันนี้
ดีมากเลย
ดีมากเลยดูท่าทาง วันนี้จะหมดเรี่ยวหมดแรง
ขี่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ดึงรถเหนื่อย <laughs> ดึงกระดันเหนื่อยมากเลย ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมายาวขนาดนี้นะพี่กะว่าไหว้เสร็จก็ขึ้นเขายาวเสร็จก็ลงมากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หาขี่เลาะ
ครับ
ก็กิ๊กก็ก๊อกอยู่ตามนั้นเนี่ย
แล้วใครเนี่ยใครพามาเนี่ย
ไอ้อุ๊ด ไอ้เสื้อเหลืองๆนั่นมันห้าว
ห้าว
จัด
หลับสบายเลยนะวันนี้
อยากได้พาราสัก2 เม็ดมากเลยเนี่ยผม
<laughs> เหมือนใครจะขึ้นเหมือนกัน
ใครจะขึ้น
เหมือนของผมอ่ะ อ้าวก็สเตอร์มันหน้า13หลัง48ออกตัวก็ต้องปูดปาร์ตแน่นอนอ่ะ
ตัวนี้ปูดเวลามันตามเยอะ
สุด นี่นะครับนาอูด
นี่เขาต่อใหม่
อยู่ดีไม่ว่าดีไปเล่นลายหินนะครับนี่ก็ได้ลายใหม่มานี่แล้วครับนี่ <laughs> กลับบ้านนี้ <laughs> ที่บ้านจะว่ายังไงครับ
ยังไม่มีแต้มยังไม่เจอ
มากันครบแล้วครับก็ เดินทางกันต่อ โอ้โห เอาบ้านช่างเหรอครับ อ๋อ นี่นะครับตอนนี้เราก็ นี่เสยหน่อยรอหน่อย
รถสเตอร์มันเล็ก
ต้องยอมรับเลยว่า TS 100นี่ไปถึงกลับได้
100 กิโลอ่ะไปได้อ่ะ
ใครจับไมค์มั่งทริปทั้งหมดเนี่ยวันนี้เท่าไหร่
ร้อยกว่าโล
อืม
อยู่ดิได้แต่มันวิ่งไม่ เป็น100 โล 100 ว่านะ